เอาละในที่สุด เกมที่พวกเรารอกันมานานนับปี ก็ได้เปิดให้เล่นแล้ววู้ฮู้ ตรงนี้เราต้องสร้างตัวละครก่อนนะครับ จะลงไปเล่นนะ ไหนไปดูดิว่าเราสร้างอะไรได้บ้าง มีให้เราเลือกนะฮะ มีแบบ มีคลาสให้เราเลือกด้วยนะ มี roamer นะฮะ Pathfinder แล้วก็ Ghost 3แบบ โอ้ ตัวละครหล่อใช้ได้นะ ไหนไปดูซิว่ามันทำอะไรได้บ้างนะฮะ Body Type เปลี่ยนทรงหน้าได้ แล้วก็ skin โอ้ มีรอยสักด้วยนะ เปลี่ยนเค้าโครงหน้าได้ เปลี่ยนรอยสักได้นะฮะ ใส่หนวดได้ด้วย มา ตั้งชื่อ Big Bear ว่ะ ลุย อ้าว ไม่ลุยเหรอ ยังไงวะ อ๋อ เราต้องเลือกเซิร์ฟเวอร์นะฮะ โอ้ มีเลือกเซิร์ฟเวอร์ มี North America ยุโรป แล้วก็เอเชียนะ เป็นแบบลงเซิร์ฟเวอร์เหรอ เลือกเซิร์ฟเวอร์ โอ้โห full โอ้โห เกมเปิดวันแรก full หมดเลย อันนี้ไฮอันเดียว
How are you feeling?
เฮ้ย โอ้โห โผล่มาก็เจอคุณหมอ
When we found you, you had lost a lot of blood.
หัวนิ่ง โอ้หมอครับ ผม เป็นอะไรเหรอ
I don't usually believe in miracles,
โอ้ ไม่ได้เป็นอะไร หรอกมึงแค่ขี้เกียจแล้วมึงก็นอนทั้ง
so I assume that your quick recovery is the result of incredible fortitude.
วันเฉยๆ อะนะ มึงตื่นมาทำมาหากินได้แล้ว
Oh, by the way, care to take your belongings?
อันนี้ให้เราทำอะไรเนี่ย
They're in the bag by the door.
หรือของในกระเป๋านะฮะ โอ้ มีกระเป๋า backpack แล้วก็มีน้ำขวดหนึ่ง โอ้ มี apple juice ด้วยนะ แล้วมีอาหารกระป๋อง เป็น เครื่องยังชีพ เครื่องยังชีพเริ่มต้นนะฮะ โอ้มีถ่านไฟฉายด้วย แล้วก็อะไรให้เราทำอะไรเนี่ย ออกประตูเหรอ ออกไงวะ อ๋อ ให้เรา drink water นะ ให้กินน้ำก่อน อ่ะ กินน้ำก่อน กิน ทดสอบกันกินน้ำด้วย
You must have been thirsty.
เอากินเสร็จทิ้งขวดเลยเหรอ
You can come again, don't forget.
เฮ้ย Go to the Woodbury main hall นะฮะ ออกไปไงวะเนี่ย หมอ เปิดประตูให้กูหน่อยหมอ หมอกูเปิดประตูไม่ได้ ออกไงวะ เปิดประตูกด F เอ้า ก็เปิดแล้วนะ จ๊ะเอ๋ สวัสดี เอ้า เอ้า โอ้ มีคนอื่นด้วย Hi Hi bro สวัสดีเพื่อน กูเปิดประตูไม่ได้เพื่อนเอ้ย เหมือนกัน <laughs> เขาก็เปิดประตูไม่ได้เหมือนกัน โอ้บ้าเอ้ย เอาล่ะ ในที่สุดเราก็เปิดประตูและก็ออกมาสู่โลกภายนอกได้สักทีหนึ่ง นี่คือล็อบบี้
Survival show.
จุดศูนย์กลางของเราผู้รอดชีวิตเหรอเนี่ย มา
See the scar and
มันช่างยิ่งใหญ่อลังการสุดเหลือเกิน ไม่ได้มีของฟรีให้รู้ด้วยเหรอ ว่างเปล่า <laughs> เฮ้ยบอยสวัสดีเพื่อน ดูซิว่าพี่หนวดคนนี้จะขายอะไรบ้าง
Let's take a look.
อ๋อพี่แกขายกระสุนปืนนะฮะ มีชุดเกราะด้วย โหแพงมากเลย แต่ละอย่าง 3,000 4,000 ทั้งนั้นเลย มีกระสุนด้วยนะฮะ อันนี้ปืนเราใช้ปืนเป็นอะไรเนี่ย 7.62 มิลลิเมตรนะ ต้องใช้กระสุน 7.62 มิลลิเมตรเท่านั้น 7.62 มิลลิเมตรนัดละ 5 บาท ว้าว ซื้อเลย อ้าว ไม่มีตังค์ เดี๋ยว see you เดี๋ยวมาใหม่ ไปเอาตังค์ก่อนแป๊บหนึ่ง อ้าวหลง ถ้าเราจะเอาตังค์หรือว่าเราจะเก็บของเราต้องมาหาแอบบี้นะฮะสวัสดีแอบบี้ แอบบี้เบิ่มมากเลยอะ <laughs> นี่ไง โอ้โห พี่บีมีตังค์ 4,700 นะ แล้วก็นี่นะฮะ มีของค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว 7.62 เหลืออยู่ 2 นัด ไม่ซื้อไม่ได้แล้วล่ะ ต้องออก เพราะว่าต้องออกไปผจญโลกนะฮะ แล้วเมื่อกี้ปืนขายตรงไหนวะ อ๋อ นี่ไง เพิ่งมาเล่นยังจำทางไม่ได้นะฮะ ใครทิ้งอะไรตรงนี้เนี่ย หาลูกเพ่
Hey, want to?
เอาปืนมา เอ้ยไม่ใช่ เอากระสุนหน่อย
I've got.
เอาสักกี่นัดดี 100 นัดก็พอนะฮะ สำหรับออกไปผจญโลก มันพิมพ์ได้ไหมวะ <laughs> พิมพ์ไม่ได้ บ้าเอ้ย โอ้ กี่นัดเนี่ย 1 60 6 2 12 6 2 18 โอเค ตอนนี้มีปืนอยู่ 180 กว่านัดนะฮะ ก็น่าจะพอนะ อ้าว นี่ไง เราเจอแล้ว ฟิตเนส โอ้ แล้วต้องทำไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ <laughs> แบกปืนใส่หมวกออกกำลังกายเหมือนเป็นทหารผ่านศึกเลยเนี่ย ทหารเกณฑ์ กำลังฝึก โอ้ต้องรอให้หลอดขาวเต็มเหรอ ถ้าหลอดขาวเต็มคือ level up ใช่ไหม โอ้ Your stamina has been temporarily lily อ่านไม่ทันป้าจริง โอ้ อันนี้ใช้ได้ นี่ต้อง bench press กันหน่อย ฮะ ออกกำลังกายเสียตังค์ บ้าเอ้ย นอกจากฟิตเนสแล้ว เราก็ยังมีห้องซาวน่าด้วย ก็เข้าไปซาวน่ามันทั้งอย่างนี้เลยแล้วกัน โอ้โห แช่น้ำร้อน ฟินสุดๆ เอาละเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะ กด F ไป New Fortune City กด G Landport Landport คือบ้านของเรา โอ้โห นี่คือบ้านแสนสุข เพิงหมาแหงนชัดๆบ้าเอ้ย มีเตียงนอนด้วยนะแต่ว่า นอนไม่ได้นะฮะ <laughs> แล้วก็มีตู้เซฟด้วย store เชื่อมต่อกับเจ้าแอบบี้นะฮะเชื่อมต่อกับนางแอบบี้เลย ใช้อะไรไม่ได้เลยเตียงก็นอนไม่ได้เดี๋ยวเราลองไปดูดิว่า เราลงน้ำได้หรือเปล่าโอ้ลงน้ำไปแล้ว มีปลาฉลามไหมอ้าวตันมาได้แค่นี้ โอ้อันนี้มีรถให้เราซื้อด้วยนะมีลัมโบกินี่ด้วยเหรอ โอ้ย2 ล้าน อันนี้1.9 ล้านนี่1.2 ล้าน โอ้โห เอาละเราไปเผชิญโลกภายนอกกันดีกว่า โอ้ตึกสูงใหญ่จังเลยอันนี้คือเมืองนิวยอร์กซิตี้นะฮะใช่เปล่าไม่รู้แต่ว่าตึกราบ้านช่องมันใหญ่มากเลยแล้วเราก็ต้องทำการฟาร์ม เพื่อหาของ จะเอ อยู่ไหนวะ ดำๆมองๆเหมือนจะมาขโมยของในรถเขายังไงก็ไม่รู้นะฮะอ้าวเปิดไม่ได้ Fantastic Coffee ร้านกาแฟ เดี๋ยวเราลองแวะเข้าไปดูร้านกาแฟหน่อย ว่าจะมีอะไรบ้างนะมาที่แคชเชียร์ก่อนเลย หาตังค์ <laughs> เอ้า ไม่มีตังค์ว่าเอ้ย เดี๋ยวเปิดแผนที่ดูก่อน ไปไหนดี เฮ้ย วิ่งได้ไงซอมบี้ ยิงมาเลย บองเฮ้ยโห ผีอึด ต้องพยายามยิงหัวไม่ให้ได้นะฮะซอมบี้ มันถึงจะตายเร็ว ซอมบี้มีกระสุนปืนด้วยอ่ะ มีเสียงใครด้วย โอ้ยแล้วตำรวจ ต้องมีของดีแน่ งัดเลย มาบ อะไรเนี่ย <laughs> แล้วตำรวจมี การ์ดแรมเฉยเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ แล้วเราก็มาถึงสถานีตำรวจอันนี้คือสถานีตำรวจใช่ไหมโอเคเรามาถึงแล้วต้องรีบเข้ารีบออกเดี๋ยวคนอื่นมาตัวนี้ใช้คีย์การ์ดเอาที่ไหนต้องมีของดีแน่ๆเลย โอ้นี่กล่องมาเริ่มเลยต้องมีของดีแน่ๆปั๊บ อะไรเนี่ย พัดลมคอมพิวเตอร์ มาเอ้ย กล่องเบลเลอร์บล่า ให้ของมาแค่นี้จะบ้าตาย นี่มันสถานีตำรวจหรือว่าร้านขายคอมพิวเตอร์เนี่ยมีแต่อุปกรณ์คอมอ๋ออันนี้มีกระเป๋าพยาบาลอยู่ข้างตัวด้วยเขาต้องเป็นพยาบาลแน่ๆเลย เราได้ first aid ชุดปฐมพยาบาลหรือล็อกเกอร์เจอกระดาษชำระตอนที่เขารีวิวเกมนี้นะฮะห้างสรรพสินค้านี่มันสวยมากและยิ่งใหญ่มากเลยเราไปดูว่ามันจะอลังการเหมือนที่เขาทำ teaser ออกมาหรือเปล่านะฮะหนทางช่างยาวไกลซะเหลือเกิน เราต้องผ่าน superstore ก่อนด้วยนะแล้วก็ไป mall นะฮะมี market ด้วยโอ้โหแถวนี้เป็น แหล่งช้อปปิ้งหรือไงเนี่ยโอ้เรามาถึงแล้วห้างสรรพสินค้า นี่เอาลูกซองไปกินนี่ลูกซอง เดี๋ยว หน้าห้างมีของให้เก็บด้วย แวบป้าเอ้ยไม่มีอะไรเลยตรงนู้นเหมือนเป็นท่าเรือเลยนะฮะเอาละมาช้อปปิ้งกันเถอะ โอ้โห อ้าวเนี่ยนะห้างสรรพสินค้า ไม่ตรงปกนะฮะ <laughs> ใน teaser นี่ภาพอย่างสวยเลย ห้างสรรพสินค้านี่อลังการมาก แต่ของจริงนี่คือแบบเฉยๆมากเลยพี่หมีว่า เรากลับกันดีกว่านะฮะได้ยินเสียงผีแต่ไม่มีตัว อยู่ตรงนี้เหรอ โอ้ยเกือบ วิธีกลับบ้านก็คือ เราจะต้องวิ่งไปในบังเกอร์นี้นะฮะเพื่อที่จะ warp กลับสู่บ้านของเรา อันนี้คือ bomb shelter เอาละ
Stay still.
เอา ขึ้นไปทำอะไรบนนั้น และนี่ก็คือเกมที่พวกเรารอคอยกันมานานนับปีนะฮะใน teaser เกมจริงนี่คนละเรื่องเลยนะฮะบ้าเอ้ย ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ไปแล้วบ๊ายบาย